ไฟมันรุ่นเก่ามันไม่เหมือนในพวกรุ่นที่มันมีไอ้ลูกแก้วอะพี่
มันก็ คือถ้าถามว่ามันไอ้นี่เลยไหมมันก็คนละไอ้นี่กันนะคือไอ้ไฟที่มีลูกแก้ว ลูกแก้วก็แค่เหมือนเป็นไฟธรรมดาเนี่ยแหละแค่มันเป็นระบบของมันเองระบบไอ้หลอดไฟข้างในอ่ะไอ้ตัวที่เป็นฟอร์ดตัว T7 ที่เป็นลูกแก้วหลอดไฟก็เป็นหลอดธรรมดาอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละพี่แต่ว่าผมว่ามันลูกแก้วเหมือนมันช่วยทำให้ไอ้นั้นเออ
ลูกแก้วไฟมันจะออกเป็นลำ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราจะถอดปุ่มกัน ปึ๊บ เดี๋ยวนะผมเตรียมเครื่องมือก่อน
ร้านแถวนู้นทำไม่ได้สักร้านเลยพี่
ผมว่าเขาไม่อยากทำมากกว่าพี่ มันเสี่ยง
ใช่ใช่ผมเคยถามเลยร้านประจำผมอะเขาบอก
ทำมันเสี่ยง
พอรื้อออกมาแล้วมัน
ก็คันแรกอ่ะผมทำอ่ะ คันแรกที่ผมทำอ่ะผมก็งัดปิ้นหลุดเหมือนกัน
เขาบอกประกอบอยู่2-3 ชั่วโมงอะ
<laughs>
มันเด้งออก
อันนี้ผมทำ จนโปรละ โอเค มา เราเคลียร์พื้นที่ก่อนใครเข้ามาดูนะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าได้ยินไม่ได้ยินอะไรยังไงนะ ชึบชึบชึบ เราจะ ถอดกันแล้ว ฮึบ เดี๋ยวนะผมเปิดไฟก่อนจะได้สว่างสว่าง นี่ โอเค นี่นะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ มีปัญหาอะไรสอบถามผมได้นะ ถ้าผมเห็นคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมจะตอบนะ คือถ้าจะถามอะไรก็ถามมานะครับ ผมแกะอันนี้ก่อน ชึบชึบ ทำบ่อยนะไปดูคลิปที่ผมทำแบบละเอียดละเอียดก็ได้นะอันนี้เรา ทำให้ลูกค้าละ ไม่อธิบายอะไรละ โอเคถอดน็อตข้างหลังออกหมดแล้วนะครับนี่นะ เราก็ต้องงัดอันนี้ออกเอามือดึงเนี่ย ก่อนงัดพวกนี้ออกเอาไอ้นี่ออกก่อน ฮึบ ระวังแม่งหักนะผมเคยงัดหักไปทีแล้วแต่ว่ามันก็ไม่เห็นหรอกแต่ว่าอย่าให้มันหักอาจจะเป็นดีนี่ถอดหัวลูกไอ ตัวปรับ ไอ้นี่ออกตัวปรับเสียงนะครับแล้วก็ถอดอันนี้ออก นี่ผมแกะอย่างนี้เลย ชึบ อือฮึ ระวังมันจะหักนะ แต่จริงๆหักก็ไม่เป็นไรอ่ะมันมีน็อตยึดอยู่ นี่ครับ พี่อย่าดูผมทำแบบเจาะๆพี่เปิดไลฟ์สดดูได้เลยนะ
ดูอย่างนี้แหละพี่ดูอย่างนี้ดูง่ายกว่า
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราแกะอันนี้ออกก่อนนะ
เผื่อวันหลังพังแล้วไม่ต้องมาอาศัยพี่
ทำเองก็ได้พี่ถ้าแบบว่ามีพื้นฐานในพวกนี้ทำเองก็ได้แต่ว่ามันมีทริคอยู่พี่
<laughs>
ที่เขาไม่รับทำกันเพราะว่าบางทีมันฉีกปริ้นขาดขึ้นมาชิบหายเลยทีเนี้ย นี่ครับเราถอดนี้ออกก่อนนะ
อันนี้แหละที่เขาบอกมันเด้งออก
โอเค หงายครับแล้วก็ใส่แผ่นล่างไว้ พี่นัดผมไว้ปะ
ใช่ใช่ครับ
ผมจำไม่ได้
ที่ผมทัก ที่ผมทักใน ผมทักใน
ผม
TikTok แล้วพี่ไม่ตอบผมก็เลยไปทักใน IG
เออผมจำไม่ได้ <laughs> มันเป็นแอดมินคนเดียวอะทุกที่เลยอะบางทีผมก็ตอบนู้นมั่งอันนี้มั่งอะไรเงี้ย คือไม่ได้อะไรนะบางทีมันมองไม่ทั่วเปิดดูไม่ทั่ว ฮึบ ชึบ นี่เตรียมหัวแรงกับ ตะกั่วให้เรียบร้อย เอาที่วางหัวแรงก่อนเดี๋ยวมันจิ้มโต๊ะผมเละเทะหมด นี่ครับ ฮึบแหนบแหนบ แหนบไปไหนแล้ว ใช้อยู่เมื่อกี้ หายประจำอ่ะจะใช้แม่งหาย พอไม่ใช้แล้วอยู่ดี อ๋ออยู่นี่ ปั๊บรอแป๊บหนึ่งครับรอหัวแรงผมร้อนแป๊บหนึ่ง
ต้องให้ปุ่มดำนั้นใช่ไหมพี่
ใช่เราจะเปลี่ยนปุ่ม2อันนี้แหละ ทำเยอะไม่เยอะดูดิสั่งมาอย่างเงี้ย
โอ้โห
เนี่ยสั่งทีอย่างเงี้ย
เห็นอยู่พี่เห็นวิธีทำของพี่อยู่แต่ว่าประเด็นคือมัน
อืม
ไอ้พวกแผงวงจรมันไม่กล้ายุ่งพี่
อือฮึ
มันพังแล้วก็ <laughs> มันก็ต้องไปเปลี่ยนทั้งอันอะ
นั่นแหละจริงๆมันก็มีทางออกนะพี่ ถ้ามันพังพี่ก็ ใส่จอ Android ซะจบ ไม่ต้องเปลี่ยนด้วย ไม่ต้องซ่อมด้วยเพราะจอ Android แบบจอกลางอ่ะมันจะถอดอันนี้ออกเลยแล้วจอมันอยู่ตรงกลางปุ่มมันจะมีปุ่มมาแทนให้เลยแค่ปลั๊กเสียบเฉยๆ
อ๋อ
ไออันนี้คือวิธีการแก้ไขง่าย
คือทีแรกผมก็คิดอย่างนั้นแหละเพราะว่าไอ้
ๆอือฮึ
แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้อะไร
อ่าฮะ
แกไม่ได้ใช้อะไรด้วย
นั่นแหละ คือสุดท้ายแล้วช้อยนั้นจะง่ายกว่า
จริงๆจอยดอยก็ไม่กี่บาททุกวันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
ดูลายปริ้นแล้วเหมือนทำมาแล้วเลย
เดี๋ยวนรกซ่อมเคยซ่อมมาแล้ว
อืมอันนี้มันหนา ตะกั่วมันหนาปกติตะกั่วมันจะแตะๆเล็กๆไม่หนาขนาดนี้อ่ะ
น่าจะเป็นปัญหาหลักของคนใช้ฟอร์ดเลย
พี่เดี๋ยวพี่เจอปุ่ม AC อีกปุ่ม AC ผมก็เคยเปลี่ยนละ ทุกปุ่มอ่ะพี่ที่กดอ่ะมันใช้ปุ่มอย่างนี้หมดเลย วันนั้นผมเปลี่ยนปุ่ม AC ไปทีละ
ACR ใช่ไหมพี่
ใช่
เป็นของจุกจิกมัน เปลี่ยนยากมันไม่เหมือนไอ้พวกรถรุ่นหลังพวกวี พวกโตโยต้า พวกวีโก้พวกดีแม็กผมว่าทำง่าย
ใช่ครับ ใจเย็นๆครับ เพราะว่า ถ้าเราใจร้อนรีบดึงอ่ะ เดี๋ยวมันจะฉีกแผ่นปริ้นข้างล่างออกมาแล้วจะงานเข้านะครับ มันจะซ่อมไม่ได้นะ ต้องค่อยๆบิดทีละนิดทีละนิดนะ โอเค หลุดแล้ว หัวแรงหัวแม่งตะกั่วเกาะหน้าดูแล้ว ต้องตะไบแล้ว ไม่ไหว หัวมันหนาไปแล้วมันทิ่มยากยาก โอเค เราแกะสวิตช์ใหม่กัน อีสองตัวนี้ผมทิ้งไปเลยอะ เดี๋ยวแม่งปนกัน <laughs> เคยปนกันทีแล้วงงอันไหนใหม่อันไหนเก่า นี่ครับสวิตช์ใหม่2ตัว อีกตัวหนึ่งครับ นี่เราเปลี่ยนทั้งคู่เลยนะมันจะเป็น สวิตช์ไฟฉุกเฉินอันหนึ่งแล้วก็จะเป็น สวิตช์ของ ล็อกปลดล็อกอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปลองบนรถแต่ว่าเราจะไม่เห็นนะเพราะผมจะถือกล้องไปไม่ได้นะครับเพราะว่ากล้องมันจะต้องติดอยู่กับสาย นะผมใช้ กล้องอีกตัวหนึ่งมันติดอยู่กับสายแล้วมันวางอยู่ที่คอมพิวเตอร์นะครับ โอเค
อันนี้มันติดกาวเฉยๆอะพี่
เดี๋ยวเรา อะไรเอ่ย
ไอ้แหลกหลังคา
ใช่ครับ ของ Ford เป็นติดกาวครับพี่
อ๋อ
ต้องระวังอ่ะเวลาติดแล้วต้องระวังบางทีบางคนโหนอ่ะ แม่งหลุดคามือเลยแหละ
อ๋อ
อันนี้ก็ของ Ford โอเคนะครับเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะไปลองก่อน อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะทำทางไว้เราจะได้เห็น นี่อย่างนี้ ไม่รู้เห็นไหม ไว้ข้างบนดีกว่า จะได้เห็นไกลๆ ฮึบ งี้ โอเคเนาะ เห็นอันนี้เห็นเดี๋ยวผมเอาอันนี้หลบก่อน ฮึบ บางมุมบางมุม อันนี้จะเห็นนี่นะเดี๋ยวผมจะเอากล่องไว้ใส่นะเอาไอ้ตัวนี้ไปลองก่อน เนี่ยผมจะเอาเงี้ยไปลองก่อนนะเดี๋ยวผมจะไปลองกดในรถเดี๋ยวจะเห็นแค่หลอดไฟ ฉุกเฉินกระพริบเนี่ยแหละ ว่าผมยกกล้องเข้าไปข้างในไม่ได้ เป็นไรอ่ะ
ไม่เขาอาจจะไปตั้งอีกทีไงเขาก็ได้รู้ว่าคุณหน้าตั้งตามไปเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้อ่ะต้องลองเดียว อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะเสียบวงจรเข้าไปนะครับเสียบตัวหน้าแผงนะ ฮึบ
เนี่ยตัวไฟแต่ผมบอกว่าไฟเพราะว่า
ผมกด ปุ่มไอ้นี่ใช้งานได้ละ ไฟฉุกเฉินนะครับอันนี้ผมเปิดไฟฉุกเฉินนะสังเกตดู เห็นไฟไหมเห็นไฟกระพริบไหมเห็นไหม ตอนนี้ไฟกระพริบแล้วนะไฟฉุกเฉินอะ โอเคเนาะแล้วก็ล็อกปลดล็อกมันดังแล้ว เนี่ยพอกดแล้วมันจะมีเสียงละโอเคเดี๋ยวผมจะไปประกอบเก็บคืนละ ใช้ได้แล้วพี่ทั้งคู่
ว่ายังไง
มันมีบอกไหมล่ะ
ได้ได้ คือเรามุดเนี่ยเรามุดเราหมุนไปเนี่ย
ไอ อันนี้คือสูงต่ำ
อันเนี้ยสูงต่ำอันเนี้ยซ้ายขวา
ไอ
ซ้ายขวาคือมันเข้ารูนี้ ดูแบบมองไม่เห็นเลย
อ๋อนี่เป็น
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะเข้าอย่างนี้
เห็นไหมมันมีอยู่ตรงขอบไฟอ่ะ
เนี่ยมันจะมีอันนี้
อ่าครับ
มันมีบอกอยู่ตรงขอบไฟเนี่ย
นี่
มันจะบอกเลยซ้ายขวาอันไหน
อ่า
ขึ้นลงอันไหนเอาไขควงแทงแล้วหมุน
อ๋อ
โอเคใช้งานได้ นะครับประกอบคืนครับมา เดี๋ยวผมเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวผมซื้อแม็กก่อนผมจะถือออกไปให้ด้วยเลย บางทีแบบถ้าเราจะไลฟ์สดผ่านโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้อง อย่างเงี้ยนิดนึง ผ่านกล้องให้ภาพมันสวยๆอะไรเงี้ยนะผมก็ไม่รู้ภาพมันออกไปสวยไหม นะแต่ก็ต้องอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอ่ะตกลงแล้วอันนี้ใช้งานได้นะครับมาเราประกอบเก็บครับ ฮึบฮึบ หัวแรงผมยังร้อนเลยเดี๋ยวไปโดนอะไรผม
ใส่ไปเลยปึ๊บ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 มันก็พอหลุดปุ๊บกลับมาตั้ง
อ่ะ ฮึบ โอเค
คือมันก็ค่อยๆ
งี้ เราประกอบชิ้นนี้กลับคืนนะครับ
เพราะว่าเนี่ย ประมาณนี้
เอาอันนี้ออกมาก่อน
แต่ว่ามันจะสว่างขึ้น
นี่เอานี้ออกมาก่อนเห็นไหม งี้ งี้แล้วก็ อันนี้คว่ำไว้งี้นะครับแล้วก็ใส่ไป นี่นะ แล้วเราก็ประกอบอันนี้ลงไปครับ ชึบชึบ นะเรียบร้อยเข้านะครับ ใส่น็อตคืนครับแล้วก็ขันน็อตลงไป เนี่ยแหละผมเลยบอกไงผมขี้เกียจเอามือไขมันใช้สว่านง่ายสุด เพราะว่ามันเยอะ ไอ้ตัวไหนลึกๆก็เอาแหนบหนีบเอา
มันไม่ได้ว่า คือมันสูงไฟมันก็สูงตามใช่ มันไปต่อนี่
โอเคครับ
นี่ นี่ไปหลี นี่ไปตัด ตัวไฟติด
มันมีไขควงขายนะแต่ไขควงผมไม่เคยได้ใช้เลย
น่ากลัวอยู่ ว่า แรก ว่าจะซื้อมาสั่งมาใส่เอง วิวแล้วเหี้ย
ผมเคยคันแรกๆของผมที่ผมจับสองคัน ต้องให้
เปิดไม่ได้
ใช่
โอเค อันนี้เรียบร้อยครับนะอันนี้ติดตั้งเรียบร้อยเดี๋ยวผมเอาไปใส่ให้ลูกค้านะครับอย่าลืมใส่ไอ้ปุ่มไอ้นี่ด้วยนะไอ้สวิตช์ไอ้นี่นะ สวิตช์เพิ่มเสียงลดเสียงนะ เช็คขี้ฝุ่นให้เขาหน่อย นี่
ว่าจะซื้อที่แรกสั่งมาแล้วแหละสั่งตัว LED มาแล้วแหละแล้วก็มาดู CAN bus CAN bus แล้วคือผมไม่รู้ว่าให้เอามาแปลงใส่
โอเค
CAN bus ได้อีกไหม
เรียบร้อย
เออ
นะครับ
หลากหลายมาก
คือตัว CAN bus เราเสียบ CAN bus
เรียบร้อยแล้ว
มันจะเอาไฟ
เปลี่ยนปุ่ม
ไฟ
ไฟฉุกเฉินกับปุ่ม
ได้หรือเปล่า
ปลดล็อกประตูนะครับ2ปุ่มนะคันนี้อันนี้มาจากบางพีนะครับบางพีก็ใกล้ผมขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้ไกลมากนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกกรุงเทพก็หน่อยเดียวเองขับรถแป๊บเดียวก็ถึงนะครับสำหรับใครที่อยาก จะมาให้ทำนะครับมาได้เลยนะผมอยู่ศรีราชาชลบุรีนะครับแอดไลน์มานะครับเดี๋ยวจะมีช่องทางการติดต่อให้ทั้งหมดนะ โอเค ไปแล้วครับขอบคุณนะครับที่แวะมารับชมกันครับสวัสดีครับ
ใช่ คือถ้า CAN bus ไม่ตรงก็ต้องจ่ายไฟตัว CAN bus ในตัว standard